ดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งเอ่อเจ้าคุณปู่ ล่มกอไผ่นะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดห้า control สั้น ตัวนี้บ่มีไฟฟ้านะครับ คันนี้ไฟฟ้าตัดเรียบร้อย ดูรอบๆ แอร์ครบ ตักดินรถดำหาขั้นเมื่อวานได้ร้อยห้าสิบบ่ทันคำ ถือว่าเร็วเติบหนึ่ง รถคันนี้ ใส่ปุงกี้ใหญ่ครับเป็นปุงกี้ร้อยห้าสิบ ว้ายเฒ่าแก่เพิ่นซื้อมาคันนี้ ได้มาสี่แสนสองว่าซั่น เสียงเครื่องนิ่มครับบ่มีโหลดบ่โหลดแต่ว่า ควนนิดหน่อย กอไผ่ครับมื้อนี้งานยากครับกอไผ่ครับ สายไฟ รังสรรค์ฝีมือโดยอาจารย์โก อาจารย์โกครับ มื้อนี้อาจารย์โกเฮาจัดกอไผ่สวยๆเลยว่าซั่น นี่ครับมองสีถมครับ พื้นที่ เคลียร์ระดับยกจาก หน้าทาง ขึ้นมา อ่ากองเสียกองเสีย เสียเจมส์รุ่งเรืองศักดิ์นะเสียเจมส์นะรุ่งเรืองทรัพย์โอ้ นี่ครับทีมงานวาสนาเสียอาเพิ่นว่า ผมก็มาร่วมน้ำเพิ่นอยู่นี่แหละครับต่อเจริญทรัพย์ผม รับถมที่เพิ่นว่า รับถมทั่วราชอาณาจักรครับ บุ้ย เพิ่นสิไปนำอยู่บ่ล่ะหึ <laughs> ว่าแต่สิไปว่าแต่ราชอาณาจักรเขาบ่ไปนำไปผู้เดียวบ่ไหวเด้เนาะ ไปครับหุ่นเพิ่นก็ได้ คอยเฮ็ดครับเฮ็ดไว้บ่ได้ครับ เพราะว่ามันมีสายไฟติดอยู่นี่ นี่ต่อเคลียร์ออกคือกันครับตัวนี้ก็ได้ เคลียร์ตรงเคลียร์ต่อออกเรียบร้อย ถมจากพื้นขึ้นห้าสิบเซน นี่ครับสายไฟ เป็นงานยากเลย กอไผ่กับกอบ่ใหญ่ครับ แต่ว่ามันสิมายากนำ มันของสายไฟ ครับเพิ่นเคลียร์เพิ่นสิลงมานี่บัดนี้ ครับเคลียร์แล้วเอากองไว้นำหมู่นี่ละเพิ่นสิโจดว่าซั่น หุ่นสวยครับรถคันนี้ งามอยู่ ถือว่างามอยู่ ทำงานก็ถือว่าเร็วครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นได้มาคือยังว่าได้เปลี่ยนเอ่อ สวิงใหม่เปลี่ยน เปลี่ยนเกียร์ L กับมอเตอร์ใหม่ยกชุดเลย เพราะว่ามา นำเขา L แตกมา เกียร์แตกมอเตอร์แตกเขาบ่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องโอ้ยน้ำมันไฮดรอลิก แล้วน้ำมันมันเป็นน้ำมันหมู <laughs> ไอ้เพจใหม่ เพจใหม่จนติดเลยได้เปลี่ยนใหม่ เพิ่ง ซื้อมาวังฝนปีที่แล้วนี่ครับรถคันนี้ ได้มาห้าแสนโอ้อันสี่แสนสองว่าซั่น ทีมงานครับสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อครับ ติดต่อผ่าน YouTube นี่แหละครับ ใกล้ๆครับรับเขตแถวอุบลราชธานีครับรถคันนี้อยู่จังหวัดอุบลเฮานี่ล่ะ ใกล้ๆบ่ไกล ครับ กำลังหาเหลี่ยมหาลายเพิ่นว่าอาจารย์โก โอ้ พี่น้องว่าพอเบิ่งบ่รถคันนี้ผมว่า พอเบิ่งอยู่เลยงามอยู่ แขนก็บ่เยิ้มบ่หยังปานใด ย่างใส่อีกหัวหน้าย่างใส่อีก ไกลโพดแม่นย่างเข้าไปเอ้ย นั่นล่ะครับโอ้สุดยอดเลยอาจารย์โกเฮา อย่ามันทับหัวเจ้าของเด้ออาจารย์ นั่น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 เกือบไปแล้วอุ้ย ว่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตี <laughs> โอ้ อาจารย์โกเฮ็ดหยังน้อบาดนี้ โอ้ยเกือบฟาดนั่น หัวเจ้าของตัวนี้ อ่ะต่อยออกครับต่อยออก ต่อยออกไปโอ้ลำนี่คือออกมางามแท้ เอาไปจากตอกเนี่ยเป็นหยัง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
โอ้ยมันไปเห็ดแล้ว
บ่ทันแล้ว อันนี้ยังอยู่พ่อใหญ่ไปแกะออกไปแกะเอาแกะไป เอาไปจากตอกว่าซั่น นี่ครับเฒ่าแก่เพิ่นครับ เสียอา อันนี้ก็ทีมงานครับ เสียเจมครับเสียเจมมันนี่ <laughs> ของทีมงาน รถแรงประจำทีมงานครับ แคนเตอร์ร้อยสิบห้า ร้อยหกห้านี่อายครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์อยู่ครับ อ่ามาคู่กับคุณปู่พร้อมคุณปู่อีกที นะครับอ๋อ นะครับงานครับ จริงๆแล้วกอไผ่ซ้ำนี่ก็ แป๊บเดียวนะเคยเอาลง แต่ว่านี่มันมาติดสายไฟมันมาของสายไฟก็เลย สิลำบากแน่จังหน่อย แหมเพิ่นคือรีไปทางนั้นล่ะ มาพี่บอก อ่าส นี่ครับ ภาพก็อาจสิสั่นแน่นะครับมือใหม่ บ่ทันคล่องแคล่วปานใด อ่าเหลือบ่หลายหรอกครับถางๆออกจักหน่อยละม้วนนี่ก็จังส่วนออกนิดหน่อยครับ รังสรรค์ฝีมือโดยอาจารย์โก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  <laughs> เขาใกล้บ่ได้ครับย่านว่าหันเพิ่นก็สิฟาดหัวเอาเลย ก็เลยเบิ่งอยู่สิไกลๆแหน่จังหน่อยนั่นๆๆๆๆๆนั่นๆๆมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ฮึมเฮ้ย สุดยอดเลยครับ บ่กล้าเข้าใกล้ดอกแนวนี่ <laughs>
เชื่อตัวนั้นบ่ได้แล้วขาตัวนี้ตัดออกเลย ตัดแล้วบ่ ตัดแล้วครับ ว่ามาบ่ดึงออกมาได้ให้มันตัวนี้มันสิไปนำได้
เฮ็ดกอไผ่
สิไปขอสายนะ
บ่บาดห้าห้าเฮาคอยเยือกไปเอานะพ่อ
โอ้ยมันยกบ่ได้
เกือบพอช็อตเด็ดว่าหั่น จัดทำโดยทีมงานวาสนาเสียอาครับ นี่ครับเฒ่าแก่สัมผัสเฒ่าแก่เพิ่นได้มาเท่าใดก็รถคันนี้ <laughs> เฒ่าแก่ก็ได้โอ้ยบ่ให้สัมภาษณ์เลย อ่าหยาบแน่ครับ เขียวข้าแขวละบาดนี้ <laughs> ข้าแขวจิ้มออกได้อลูกพี่ ว่าจังไดรถเร่งสุดแล้วบ่นี่ โอ้
จะเดียงว่า
โอ้คือมันแท้ ครับออกไปแล้วกอหนึ่งครับเหลืออีกกอหนึ่ง กำลังเอาออก น้ำมันขาดว่าคือดังงอนงอนเนี่ยนี่เนาะ โอ้ดึงจนโยกครับ ถือว่ายังแห้งอยู่ครับรถคันนี้ดึงโยก ดึงตัวเจ้าของยกเลย เพิ่นใส่ปุงกี้ ว่าแม่นใส่ปุงกี้ร้อยห้าสิบครับเพราะว่าเป็นปุงกี้ห้าแขว ปีกหูช้างนี่สามหู ทีมงานรถดำก็ท่าอยู่บ่อครับแมคโครออกมาเคลียร์ลิงก่อน ว่าเคลียร์ลิงหม่องลง เคลียร์ลิงแล้วก็ละลงบาดนี้ก็ เกตมาเคลียร์ อยู่นี่เพิ่นเอาร้อยรถครับ ทีมงานนี่เฮ็ด ไปเรื่อยๆครับ เทื่อละร้อยเทื่อละใดไปครับ ง่ายร้อยก็ง่าย ขั้นต่ำร้อยรถแล้วครับง่ายไป โอ้ แห้งปวดปวดอยู่ครับ อ่าจังไดก็ฝากติดตามทีมงานเนี่ยนะครับมือฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube เนี่ยนะครับ ต่อเจริญทรัพย์รับถมที่ครับผม สวัสดีครับ